ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมตะไนหวยราดครับ มารายงานตัวกับพี่น้องครับผม ดอกคูณงามๆครับผม มื้อนี้เฮามาพ้อกันอยู่บ้านไสยาครับ ไสยานี่น่าจะเป็นตำบลบ้านย่างครับผม บ้านขันบ้านย่างกับอำเภอเมืองครับ บุรีรัมย์ครับผม ลงป่าธรรมศาสตร์ครับ เยี่ยนแหเขาเริ่มทยอยเข้ามาหลายแล้วครับผม พี่น้องมื้อนี้เป็นป่าธรรมชาติครับ จะมีปลาขาวปลาข้าวปลาชะโด ปลาธรรมชาตินะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปรุ่นไปติดตามเซียนแหกันครับ แล้วก็มื้อนี้มี อ่า โปรเจกต์ครับผม ที่ซื้อปลาเขาเจ้า ไปก้อยให้พี่น้องเบิ่งครับ ปลาขาวหรือปลาตะเพียนหรือปลาหยังก็ได้ครับผม ปลาขาวปลาตะเพียนหรือกับปลา ปลาข้าวครับผมพี่น้องไอ้ผ้าติดตามครับผม ที่ได้ปลายังไปก้อยมือนี่ติดตามครับพี่น้อง คุณหมานบ่ครับผมนะ ดอกคูณงามขนาดครับผมนี่เสี้ยนแหเข้ามากกันแล้วครับ ห่วยนี่เง่านะครับผม พี่น้องนี่อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์โปรเจกต์มือนี่ครับผม เตรียมพร้อมครับมีน้ำแข็งแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวป่าเมียก้อยครับผม เดี๋ยวไปเบิ้ง ห่วยครับว่าเป็นตะมีป่าได้ไปก้อยว่ามือ เดี๋ยวเฮา ตามหาเสี้ยนแหครับ ว่าเฮาสิฝาก ความหวังไว้ครับเสี้ยนคนใดใดครับผมมือนี้ ปลาขาวไปก้อยพี่น้องเดี๋ยวจัดเมนูก้อยครับ ลาบครับผมกันได้ปลาขาวลาบต้ม โอ้ย่าไปทั้งหมดครับ เสี้ยนแหมาหลายครับผมเพราะว่าเป็นบ่อธรรมชาติครับผมมือนี้ เออ ติดตามครับ ช่างว่อนครับผม นายช่างว่อนครับนี่ ว่าก็จิพ่อครับเพื่อนนี่แหละครับโดนแล้วครับ ง่ายๆเสียงแดงมันไผครับผม เสี้ยนโตครับผม <laughs> เสี้ยนโตเสี้ยนโตครับผมหนุน ไปซอยเพิ่นขายบัตรครับ ที่ขามมากได้บัตรมูจอ ครับขามมาเด้ออย่าจะว่าขายฟังเดียวเด้อ <laughs> เออ นี่ผู้เป็นซีครับขี้เลียเป็นซีฟังผลครับผมพี่น้องเอา เริ่มขายบัตรกันแล้วครับติดตามพี่น้องอีกบ่โดนหรอกครับผม อีกบ่โดนอีกบ่โดนครับ เอา วานแบบบ้านๆครับเพราะมันเป็นคว้างบ้านๆพี่น้อง เออกะจีวานแบบจังซี่ละวานบ่พร้อมกันบันได กูลังก้นกับพ่อในกลางแหอยู่ครับนี่อยู่ใกล้ผมนี่ เขาจะว่านไปแล้วนี่ เอาไพ่แล้วก็มีพันเนี่ยพี่น้อง รุ่นพี่น้องรุ่นเฮ้ยไม่ยังหรอ ไม่ยังแล้วครับผมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งนี้ แหแรกขาดเลยครับผมเมื่อกี้นี่พี่น้อง แหขาดเลยครับผมปลาชะโด นี่ครับอยู่หมองแพร่ฟูมนี่ครับผม ขาดปุดเลยครับผม
ขาดพูดเลยตัวเจ็ดโลไปมั้ง
เออเจอชะโดเข้าไปให้ครับผมเพียงใด บ่มีป่าบ่มีป่าครับผมเอารุ่นบุกำลังดึงขึ้น ดึงขึ้นมา เสียงห้องครับวานใส่ป่าครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ปลาขาวขึ้นมาคนละตัวสองตัวครับ เดี๋ยวล่อรุ่นตัวใหญ่ครับผม เออ รุ่นตัวใหญ่ๆครับ รุ่นดึงขึ้นนุ่นปลาขาวครับ ฟังทั้งนั้นครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวล่อล่อครับล่อผู้ใดเป็นฝูงใหญ่ๆครับใหญ่มองครับ อยู่ทางนี้ครับผม วานแหแหลกอันนี้เจ้านี่ครับ ปลาชะโดครับผม บึ้มไปเลยครับผม เป็นเสียงนี้จะเสียงห้องครับเสียดายป่าครับผมชะโดเพื่อน เอารุ่นครับผมว่าผู้ใดสิได้ตัวใหญ่ๆขึ้นมาสู้ครับผม เมื่อกี้เห็นดินครับไม่รู้ว่าป่ายังครับผม พี่น้อง เจ้านี้ได้ปลายังครับผม นี่กำลังปลดอยู่นี่ เออ โอ้ย ปลาตองครับผม เพิ่นได้ปลาตองครับ ปลาตองหรือปลาตะเพียน ประมาณนี้ครับเอาให้เพิ่นเก็บไปครับผม ป่านได้ครับผมถือทีละตัวสองตัวครับปลาขาวครับผม เอ่อปลาขาวหัวแข็งครับยังพอนี้มีผู้ใดถือเป็นฝูงครับผม พี่น้อง เดี๋ยวรุ่นปลากระโดดอยู่หมองนี้ครับ หมองด่างเนี่ยครับ เชื่อนสวิงเล่นนาด่างอยู่เนี่ยครับผม โอ้เท่านั้นดึงขึ้นปลาขาวครับ ไม่ยังเลยเท่านี้ไม่ยังเลย ไม่ยังอีกอ่ะ ขาดอีกแล้ว โอ้ ไม่ยังทั้งหูห้องอ้วอ้วเนี่ย <laughs> เส้นสวิงห้องอ้วอ้วอยู่ มียังวะ โอ้ยังแห่เจ้านะโอ้ยบาทนี่ ขาดบ่เลยแหคิดว่า พี่น้องครับผมเป็นว่าปลาจะโดออกจากแหเพิ่นครับ เอาว่านไปครับ รุ่นอยู่แถวนี้แหละผม รอตัวใหญ่ๆนี่แหละ น่ามีหยังบ่หามันอยู่หามันนอนมันอยู่อยู่บ่ <laughs> บ่อยู่มันออกไปแล้วว่าซั่นโอ้เสียดายเนาะ โอ้ยเอาเอาเดี๋ยววานไหมครับผม เดี๋ยวมันก็ถึกเดี๋ยวมันก็ถึก ไปเรื่อยไปเรื่อย เมื่อกี้นี่ปลาชะโดครับผมตัวบักไงเลยครับ กระโดดข้ามดัง ไปครับโอ้เมื่อกี้นี่แหนี่ แหนี่หลุดไปครับผมเมื่อกี้นี่ดึงขึ้นมาแล้วปวดไปเลยครับโอ้ปลาอยู่ มีปลามีปลาอยู่ตะตะข่ายปลาเนี่ยพี่น้องเบิ่งพาไปเบิ่งมา ปลาเลียนนาดังครับผม ได้อีหลีครับผมได้สะโด โอ้อย่าเครียดเด้อเสี้ยนแหอย่าเครียดเด้อครับผม นี่ได้อีหลีครับสะดุไอสวิงได้สะโดครับผม เออพี่น้องเอ้ยเครียดแหอย่าเครียดให้เพิ่นเด้อครับ <laughs> ไปไปเบิ่งครับผม <laughs> ชะโดครับผมตายย้อน ตายย้อนสวิงครับสวิงยี่สิบบาทจักบาทบุนี่บ่รู้ สี่สิบบาทครับผมนี่เบิ่งเอา <laughs> แหนี่ขาดแต่มาจากพื้นแล้วนี่ บัตรที่บัตรที่ตายตายย้อน สี่สิบบาทครับผม นี่เป็นไง อย่าเครียดเด้อซุ่มแหอย่าเครียดเด้อครับผม เออเสียเสียบัตรเสียค่าบัตรแพงก่อนนะบ่อนได้ปลาตัวใหญ่นะอย่าเครียดเด้อครับผม <laughs> เอารุ่นต่อครับผม มาบุ้ยแฟนครับไอ้กองเชียร์ครับผม เออ
กระโดดกระโดดไปนี่แหละตัวหนึ่งตัวใหญ่กว่าตัวนี้
อ้าวไม่ใช่ซุ่มตัวนี้ โอ้ไม่ใช่ซุ่มแพ้แพ้สะดุไอ้แพ้สวิง ครับ ฮะ โอ้ยน้ำเลือก โอ้ยหวยมีของแถม อัน ชุด ปุ่นอยู่ฟังเอ้าไอ้ ฟังนั่นน่ะมีมีหามีได้เพิ่นได้รุ่นไปฟังนั่นปุ่นสสวิงเหรอ บ่ไปหรอก
ตัวนี้ละมั้งมันรอไปรอมา
ไม่ยังไง ซุ่มได้ปลาขึ้นมาครับผม เดี๋ยวใหญ่เบิ่งว่าปลาอีหยังครับ ปลาขาวครับผม ได้ตัวเดียว สงสัยจะแพ้เซียนสวิงครับมือนี้ตาซุ่มผม <laughs> จมอย่างมือทั้งหมดครับผมเซียนสวิง <laughs> อ้าวอ้าวได้ปลาขาวครับผมบ้านี่นี่ นี่อุ้ยหลายตัวแล้วเริ่มได้หลายตัวแล้วครับผม เอองามงามครับผมนี่ ขาวหัวแข็ง บ้านอื่นปลาขาวซอย ถือมานี่ประมาณสิบกว่าตัวครับ เริ่มได้แล้วครับผมปลาเป็นฝูง เดี๋ยวให้อยู่ภาพเป็นรุ่นทั้งบุญครับเพราะว่าไพ่ยวน ไพ่ยูแห่เพิ่นครับเพิ่นกำลังหมุนขึ้นหมุนขึ้นอยู่ครับปีติดตามครับผมมา ว่าไงชุ่ม บุญอ่ะปลาขาวกระโดดอยู่บุญมันไงชุ่ม โอ้ย เอา มียังล่ะพี่น้อง ฟังนึกบุญได้ปลายังครับผมเมื่อกี้เกือบรุดนะครับผมนี่ ตัวยังโอ้ยปลายัง
ไม่ใช่ฉลาดกายนะไม่ใช่ฉลาด
ตองกายตองกาย ปลาตองกายครับผมมีจุดเห็นจุดหน่อยๆดำดำ ตองกายครับครับผมถ้ามีจุด โอ้ตัวใหญ่อยู่ด้วยนั่น ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ เฮ็ดจังได เมื่อกี้กำลังผ้าพญายสุ่มเบิ่งป่ากระโดดอยู่นาด่างครับทั้งหมุนมันถือป่าขึ้นครับผมพุ่นน่ะ ตัวใหญ่ครับผมตัวใหญ่ นี่ครับ บักใหญ่เลยครับผมนี่ เออ นานนานครับผมทั้งบุญไม่ยังล่ะ เอาเอาทั้งนั้นมีมีรุ่นแข่งทั้งฟังทั้งนี้ครับผมเซียนสะดุ้งโอ้เซียนสวิง เมื่อกี้ห้องว่างเลยครับผม <laughs> สะดุครับผม เออ เอาสิได้
มาเบิ่งเป็นหยังนี่แค่ด่างพอจำหนึ่งเอามาถ่ายทิ้งไว้ซื่อ
เอาไม่ยังน้อบัด
เปิดมันเปิดภาษาโลกพัดซื่อๆมันก็เปิดแล้วตัว
ไม่ยังน้อบัด
ได้พวกวิ่ง
แม่นยังน้อบาดนี่พี่น้อง <laughs> ดึงขึ้นมาปลาขาวอีกแล้ว พี่น้อง เจ้านี่ครับดึงขึ้นมาปลาขาวครับผม เออ มีหยังบ่มีหยังชุ่มมีหยังอีกบ่มีหยังอีกโซ่อีกบ่ โอ้ยแฮบ่ค่อยมานครับพ่อใหญ่ชุ่มครับแต่ว่าเรื่องหมานครับ เรื่องหมานว่าปลาจะโดดกระโดดขึ้นครับผม <laughs> พอต้องว่าน้องแฮครับผมขี่เลี้ยวอ้อมหามไปเรื่อยๆมันกระโดดขึ้นครับโอ้ได้อีตัวนั้นนะ มานบ่ถือครับผมถืออยู่ปลาขาวครับ <laughs> โอ้ถิ่ม <laughs> เดี๋ยวดุนน้ำพญาชุ่มอีกทีนึงครับผม สาว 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 มิดซีรีอยู่ครับผม ถือบ่ยายชุ่ม ถืออยู่ครับผมเต้นนงเด้งเด้งอยู่หันปลาขาวครับผม ขาวปลาขาวถืออยู่ครับผม เอ่อไปเรื่อยๆครับได้ยักตัว ตัวเดียวนะ ตัวเดียวก็เอาไปครับ บึ้ม บึ้มโอ้ปลาขาวครับผม ปลาขาวบ่ใหญ่ ขาวหน่อยครับ ผมนี่ล่อลุ่นนะตัวใหญ่ครับผม ล่อลุ่นสะดุครับฟังสวิงไงทั้งหุ่นเป็นพ่ออยู่ดินบุ่มบำบุ่มบำเอาไปได้ครับผม ล่อต่อไปครับตัวใหญ่ ปลาขาวครับผมพี่น้องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ทีละตัวสองตัวครับผมบัตรตึกทีครับ ร้อยห้าสิบครับผม มือนี้ลงบัตรร้อยห้าสิบครับ ฟังหนาร้อยหนึ่งครับผม โซ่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 ปรากฏบ่ โอ้ยเพิ่นกับหมานอยู่ครับผม โมเมนตันเลี้ยหมานครับ ไงซุ่มเขากับหมานอยู่นี่ปรากฏครับผมนี่กำลังปลดอยู่นี่ ตัวงามๆครับนี่ ปรากฏแล้วแบกกันยัง ปรากฏครับผม ประมาณปากมือเด้อ
โอ้เห็นไหม เป็นแบบนี้ได้หนึ่ง ครับ
โอ้ได้หลายตัวนี่ว่าเมื่อกี้นี่ พอไงชุ่มได้ปลาปลา
โอ้ยมันบ่ลงมันบ่เข่าเด่นตา
ปลาไอ แหแหเมื่อกี้ได้หลายครับผม
ปากเลือดน่ะ
ปลากดครับ ธรรมดาว่าธรรมดาเสี้ยนสุ่มครับผม ได้อีกแล้วครับผมปลาขาวฟังนั่นครับผม ผู้ที่ได้ปลาตองกายครับ ยกขึ้นไปอยู่ผลครับผม ปลาขาวน้อย ขาวสวยครับ เก็บบดไป แต่ชุ่มยกโซ่โอ้ยแต่ชุ่มยกโซ่ครับผม ยกหรือมัด เพิ่นที่มัดไว้บ่เห็นหยังโซ่หยังมาโซ่ โอ้ยโชว์อีกแล้วจะดูโชว์อีกแล้ว <laughs> ระวังมันหลุดลงนั่นนี่ล่ะ งาน โอ้ยลงกับบ่เสียดายโอ้ยกล้าเนาะ โซ่หลายรอบหลายมีงานเข้าด้วยตา
ห้องดูห้องด่างแม่งเหล็กออกมันบ่
เออไปเบิ่งดู <laughs> สงสัยเพิ่นบอกหวย <laughs>
ไปเบิ่งไปเบิ่ง โอ้มาแล้ว
พี่น้อง ขายครับ เพิ่นสิขายครับผม ตัวใหญ่นะครับ ปลากระโดดขึ้นเรือครับผม เออ <laughs> เดี๋ยวมันจะโยนไม่หนีเพิ่นว่าครับผมพี่น้อง <laughs> ไม่ยังล่ะ <laughs> ตอนนี้บ่สนใจแล้วครับตาทุตาซุ่มเพิ่นสิขายปลาเขานี่อ้าวโยน ห่วยว่าโยนขึ้นมาเลยครับฝากสวิงพี่น้องไปไปเบิ่งครับผมตัวใหญ่ทำใดของพ่อใหญ่ซุ่มครับ มา เอาเบิ่งดูของพ่อใหญ่ซุ่มตัวใหญ่ทำใด เพิ่นคือว่าเพิ่นได้ตัวใหญ่เนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งตามหูตาบอดบ่กระโดดขึ้นเรือเพิ่น เอาใส่คือว่าเอาเอาถุงขึ้นเพิ่น นำไปเบิ่งเลยครับผม <laughs> มันตัวใหญ่ทำใดครับ พ่อใหญ่สุ่มเรือเพิ่นหมานครับผม <laughs> อยู่จะสิกระโดดขึ้นเรือเพิ่นเว้ยเห็นแต่ตีปุกปุกปุกอยู่ไม่พ่ายวันนี้นำเอา ไม่ยังล่ะไปบอก นี่ครับผม
เห็นบ่ปลาปู
โยกมาโยกมา
เตรียมถุงมาใส่พร้อม จะจุ่มย่านเอาถุง
บด
บ่เอาดอก
โอ้พี่น้อง บักไงครับผมบักไงบักไง ตาซุ่มได้บักไงอื้อ
เห็นบ่โจก เห็นบ่โจก
จากโลประมาณจากโลครับจำนี่ สอง
สี่โล
สี่สี่โลเล่นบ่ผมกาบอกค่อยถือดอกสามโลขึ้นอยู่เนาะ นี่ครับของตาซุ่มครับผม
หน้าฟ้า
เดี๋ยวมันมีอยู่ครับผม ถ้าเบิ่งว่าสิมีหยังขึ้นมาโชว์อยู่บ่ครับผมเอาเบิ่งอีกตัวเงี้ยอีกตัวครับพี่น้องมา หุ่นมุดอยู่หุ่นครับผม หุ่นวานใส่หุ่นเอาวานได้
สิบโตพ่อต้มใส่
เอาอีกแล้ว พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ซุ่มเอาอีกแล้วครับผมปรากฏ
ต้มใส่หน่อไม้ตา
เอ้ยแกงขนมไม่สมเนาะ แต่พ่อเพิ่นบ่เอาอันปลาชะโดดอกครับผมมันได้ง่ายบ่บ่สมศักดิ์ศรีมัน <laughs> ขายเลยครับผม เออมันมันบ่สมศักดิ์ศรีเพิ่นครับคำว่านได้เพิ่นสิเอาไปอยู่ นี่เพิ่นว่านได้ปรากฏครับบานนี้ปรากฏปลากระแยงครับ จัดไปพ่อใหญ่ซุ่มจัดไป
อย่าที่ว่าเจ้าของวานได้เด้อมัน
<laughs> จีว่าเจ้าของบ้านได้ด้วยจี <laughs> พี่น้องครับผม ข้าแต่ ไอ้ลุ่นน้ำเชี่ยงสวิงอยู่หน้าด่างครับบ่ได้มาทั้งพี่ครับผม พี่ พี่น้อง บ่ได้มาทั้งปีเลยครับผมบ่ได้มาลุ่นทั้งปีเลย ลุ่นตะเซียนยุ่นยุ่นอยู่แถวหน้าด่างเลยครับมื้อนี้พี่น้อง เออบ่ฮู้ว่าทั้งปีเขาเจ้าได้กันบ่บุ่นนี่ เออ เอาครับผมเพื่อที่กลับบ้านแล้วเจ้านี่ก็ได้ปลาสะดูครับ โอ้หมานอยู่ตัวนี้ โอ้พี่น้อง มึงเอาเบิ่งเอาครับผมบ่แพ้ของตาตาชุ่มครับผมนี่ โอ้ ไป ปลาขาวพอได้อยู่เนาะ
เราพอได้อยู่ครับเนี่ย
อ๋อโอ้ปลาขาวมันพอได้อยู่ครับผมนี่พี่น้องเอาเก็บไว้เก็บไว้ ไม่จีกลับบ้านแล้วครับคุณจะได้ลบทั้งรถเพิ่นมาครับเอ้า <laughs> เพิ่นโซ่ปลาเพิ่นโซ่ปลาตัวใหญ่ครับผม มูนะบักชะดูครับ นี่กลับบ้านกลับบ้าน
ทางฟังเหรอครับ
มั่วหมานครับผมเพิ่นหมานครับคุ้มแล้วครับผม ง่ายฟังครับผมพี่น้องง่ายฟัง มาอีกมุมหนึ่งครับผมอีกฟังทั้งหนึ่งครับ อีกหัวสนหนึ่งหนึ่งครับนี่เสี้ยนโทมาอยู่ผีเองครับผม นี่ครับ ตัดซุ่มอยู่ทั้งฟังทั้งบนครับ เสี้ยนโทผมมาอยู่ทั้งนี้ครับผมนี่ ไม่รู้ว่าได้ป่าใหญ่น้ำเขาบ่ครับผมเสี้ยนโท มีอย่างนอกบ้านพี่น้องมีอย่างนอกบ้านนี่ เบ้ยใหญ่ครับแม่อีก มีคนได้ป่าตัวใหญ่ครับผมเพิ่นเลยถ่วงเพิ่นเลยเห็นครับผมเพิ่นเห็นครับ ไม่อย่างละข้างหุ่นห้องยังครับผม <laughs> โอ้ คนว่าได้มีพ่อป่าใหญ่ครับ ว่าจังไดเซียนทู เจ้าจะมานทอพญายซุ่มบ่ครับผมพญายซุ่มนี่ปลาชะโดกระโดดขึ้นเรื่อยเองนะครับ นี่อย่างว่าไงทู <laughs> ยายตู้ได้ไหมครับผม ไม่ครับผม <laughs> น้องครับผมมุดตั้งโดนครับนี่มุ้ย มีน้องตัวใหญ่ครับผมตัวใหญ่ นี่มุดไล่ตั้งโดนนะครับนี่ปลากายตัวนี้ครับเอาเอาตกตกแพ้ครับ บักใหญ่เลยครับผมพี่น้อง โอ้เมื่อยเลยครับนี่ สัวเอาขึ้นมาได้เมื่อยเลยครับเอเล่เลย ปลากับเบิดแห้งกันคนกับเบิดแห้งครับ <laughs> คนกับเบิดแห้งปลากับเบิดแห้งครับผม เออนี่
เอามอไซค์
บักไงบักไงครับผมบักไง ตองกายครับผม พี่น้องตองกาย ฮ่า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 
คุณนายว่ามา จ้าอะไรอีกคนหนึ่ง
ทางรถทางหลังจะได้ออก หมายเลข เก้าสอง ห้าแปด น่าจะตรงที่ ที่จะถึงนี้วันที่สองเมษายน สองพันหกสิบสี่นะครับ จะมีทำการ
เรียบร้อยครับผม ปล่อยลงไปแล้วครับผมเมื่อกี้นี่
ฉะนั้นผู้ภาคทุกคะแนนของลูกหลานเพื่อเก็บ
เอา รุ่นน้ำเพิ่นจังหวัดโดนครับ
ที่ณโรงเรียน วัดบ้านดูนะครับหมู่ห้า อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
เจ้านี่ก็ได้ปลานิ่นครับผม ปลานิ่นโอ้แม่ไงครับผมแม่บอกงามเลยนี่ พูดนะ โอ้เป็นกิโลกว่าครับผม ปลานิ่นปลานิ่น มีอีกวะอยู่ในแห เบิดละครับผม คนนี้ก็ได้ครับผม ปลาอหย่างเนี่ยปลาคอหรือปลาชะโดครับผม เบิ่งบ่ออกครับว่าเป็นปลาคอหรือปลาชะโดครับ แต่ส่วนมากที่เป็นปลาชะโดนะครับผม พี่น้องครับผมเพิ่นบอกว่าเพิ่นพ่อป่าอยู่งามขาเจ้าของครับ ดิ้นดึกดึกเลยครับผม สวิงฟังทั้งนั้นโอ้เจ้านี่เพิ่นได้ป่าขึ้นมาครับ นี่ สวิงฟังทั้งนี้บอกว่าพ่อป่าอยู่งามขาครับผม <laughs> ดิ้นดึกดึกเลยเห็นบ่
ดิ้นดึกๆแล้ว
<laughs> พ่อป่าอยู่งามขาดิ้นดึกดึกกัน <laughs> หักคอมันเลยหักคอมันเลย
หาก็ได้หนีก็
<laughs>
มันมาหาหมูมัน
ครับผมพี่น้อง เส้นแหเพิ่นก็ได้กันอยู่ครับแต่ส่วนมากเป็นป่าใหญ่ครับผม ตรงนี้บัตรร้อยห้าสิบครับ แพร่ ฟังร้อยหนึ่งครับผม ผู้ใดได้ตัวใหญ่กับคุ้มครับผมพี่น้อง ปลาตองกาย ปลาชะโดครับ เออปลาขาวน้อยบ่ทอดบ่ปันได้ครับมื้อนี้ ส่วนมากเพิ่นได้กูจะได้ปลาใหญ่กันครับ ฮอนแดดครับผม พ่อ เอาซ้ำนี่แหละครับผมพี่น้องอย่าอย่าให้ท่าหลายๆมันฮ้อนครับ เดี๋ยวขอถูกกลับบ้านครับผมฮ้อนแดดแล้ว ติดตามครับผมตะไนหวยราชศิวะศรีแก้วครับผม กลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับผม มานบ่มานบ่ มานบ่ ตัวใหญ่บ่ ปลาหยัง ได้เป็นบักยักษ์โลหลายโลบ่ พอสิบโลอยู่บ่ <laughs>